โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ แล้วในคลิปนี้ King Legacy ก็มี spoil ใหม่มาอีกแล้ว เป็นวิดีโอใหม่นะครับที่เขาปล่อยมา ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสใหม่นะครับ รูปนี้ออกเอ้ยวิดีโอนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนตีสอง เป็น อันนี้เลยนะฮะ อ่า เหมือนจะมีของใหม่เพิ่มเข้ามาสองอย่างนะครับในรูปนี้ มีไม้อะไรไม่รู้ครับ ยาวๆออกมาจาก เอว เออน่าจะเป็นดาบ ส่วนผ้าคลุมอันนี้นะครับ น่าจะเป็นของแต่ง อ่า โคตรเท่ดูแบบ ลมพัดแล้วมันปลิวดิผ้าคลุมโคตรเท่ ผมคิดว่าไอ้ของสองอย่างเนี้ยน่าจะ drop จากบอส บอสมืดนะ เป็นบอสตอนนี้นี่ครับที่เขาปล่อยมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า เดือนแปด นี่เลยไอ้บอสตอนนี้ ไม่แน่นะ ผมเดา <laughs> เออ ไอ้บอสตอนนี้มันก็มี skill แปลกๆ ที่ผมมองเห็นอยู่นะ เนี่ยที่มัน อันนี้คือ skill C นะครับของผลมืด แต่ว่า นี่ พอ skill C หมดไปมันมีลูกบอลดำๆอะไรไม่รู้ออกมาครับ ลูกกลมๆเนี่ย อันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกัน ซึ่งในเกมตอนปัจจุบันนี้มันไม่มีนะ skill C เนี่ย นี่ไม่มีลูกกลมๆดำๆออกมาเหมือน เหมือนตัวอันนี้นะ เนี่ยไอตัวเนี้ย เออ ผมคิดว่าไอตัวนี้แหละ น่าจะเป็นบอสนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดยังไงนะ อาจจะเป็นแบบว่าเกิดเหมือนซามูไรบิ๊กมัมเนี้ยซามูไรเกิดทุกๆสองชั่วโมงบิ๊กมัมเกิดทุกๆสี่ชั่วโมง ไอ้บอสหนวดดำตัวนี้อาจจะเกิดทุกๆหกชั่วโมงก็ได้ นี่คือการคาดเดาของผมเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ หรือเกมอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้แบบ ให้คนไปทำ quest แล้วก็ให้บอสตัวนี้มันเกิดมาแล้วก็ตี แล้วก็มีโอกาส drop ของ drop ของเหมือนในวิดีโอนี้ เออ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ผมก็มั่วๆเดาๆเอา โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นร้านผมเองนะ ร้าน Sharky Shop นะครับ ก็ขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ไม่ได้รับกด Game Pass นะ ขายพวกดาบนะครับ ของอีเวนต์นะ แล้วก็ของแต่ง วัตถุดิบทุกอย่างในเกมนะครับ แล้วก็หินเวทมนต์รับทำเผ่าทำหมัดทำดาบทำฮาคิ วี สอง นะครับ มีผลปีศาจขายด้วย โอเค ถ้าใครอยากอุดหนุนก็มาอุดหนุนได้นะครับ ขอบคุณครับ